ออกอากาศทีวีดิจิตอลในไทย ถึงตอนนี้ยังพบปัญหาทั้งเรื่องโครงข่ายไม่ครอบคลุม การเลือกใช้อุปกรณ์รับชมไม่เหมาะสมกับพื้นที่ หรือปัญหาเรื่องคูปองทีวีดิจิตอลที่ยังมีอยู่เรื่อยๆ อย่างเช่นคุณป้าท่านนี้ แล้วแล้วก็
เอาไปแลกแล้วเขาให้คิวมาคิวที่ร้อยห้าสิบเก้าเขาเขียนบัตรคิวมาเฉยๆเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะโทรตามป้าเขาจดเบอร์โทรไว้ไม่ได้ติดต่อยังไม่ได้ไปถามเขาเลยอยู่ใกล้ๆบ้านนะแต่ยังไม่ได้ถาม
ปัญหาเหล่านี้อาจมาจากกสทช.ไม่มีการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้แก่ประชาชนอย่างทั่วถึง ทำให้เกิดความไม่เข้าใจและสับสน ไม่ได้รับคูปองทีวีดิจิตอลนำไปแลกกล่องรับสัญญาณ จึงมีปัญหาในการติดตั้ง ไม่สามารถรับชมได้ ตอนนี้ผมอยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านเพจังหวัดระยองครับ เพื่อมาชมโครงการนำร่องของททบห้า เพื่อนำความรู้เรื่องทีวีดิจิตอลสู่ทุกชุมชน ทุกตำบลทั่วประเทศครับ หนึ่งในผู้ให้บริการโครงข่ายทีวีดิจิตอลอย่างสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกได้เล็งเห็นถึงปัญหาจากการได้รับร้องเรียนของประชาชนจึงเป็นที่มาของโครงการประชาสัมพันธ์ต้นแบบทีวีดิจิตอลระดับตำบลเพื่อให้ความรู้แก่ประชาชนและผู้นำชุมชนในพื้นที่ต่างๆ
เราพบปัญหาว่าการประชาสัมพันธ์ทางสื่อต่างๆเนี่ยไปถึงชาวบ้านเนี่ยมีชาวบ้านส่วนมากเลยนะครับที่ยังไม่เข้าใจในเรื่องการติดตั้ง แล้วก็เกี่ยวกับโทรทัศน์ระบบดิจิตอลเราคิดว่าการที่จะทำให้ได้ผลเนี่ยเราน่าจะเจาะลงไปในพื้นที่นะครับเราคิดว่าในระดับตำบลเนี่ยน่าจะเหมาะสม
ผู้อำนวยการฝ่ายโครงข่ายทีวีดิจิทัลยังบอกอีกว่าในอนาคตจะมีการทำ เอ็ม โอ ยู และขอรับงบสนับสนุนโครงการจากกสทช.เพื่อขยายโครงการนี้ไปสู่กว่า เจ็ดพัน ตำบลทั่วประเทศภายใน สอง ปี โดยคาดว่าในปีนี้จะสามารถจัดโครงการได้ประมาณ สองพัน ตำบล การเปลี่ยนผ่านทีวีดิจิตอลจะสำเร็จหรือไม่ จะมีคนดูมากน้อยแค่ไหน ขึ้นอยู่กับความรู้ความเข้าใจของประชาชนเพราะสื่อโทรทัศน์เป็นสื่อหลักที่ผู้คนทุกเพศทุกวัยสามารถเข้าถึงได้ นพรุต ลาภเจริญถ่ายภาพ ธีรวัฒน์เจริญยศ เนชั่นทีวี รายงาน